ครับวันนี้ก็มารีวิวปั๊ม ซับเมอร์สนะครับระบบ 2 ระบบนะครับเป็น AC/DC นะครับใช้โซล่าเซลล์4แผงนะครับ นี่ก็เป็นตู้ควบคุมนะครับ AC/DC นะครับสำหรับแปลงนี้ นะครับก็ เจาะบาดาลลึก 60 เมตรนะครับแล้วก็ ตอนนี้เดินสายยาง ยาวประมาณ 40 เมตรนะครับโดยประมาณ ลงมาในสระผ้าใบนะครับบ่อผ้าใบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า แรงน้ำที่ได้นะครับตอนนี้เวลา 8 โมงนะครับ 8 โมงเช้า 8 โมง 19 นาทีนะครับแสงก็ค่อนข้าง มีนะครับค่อนข้าง เริ่มมี น้ำก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็น สายยาง